มิสเตอร์ซันครับ ในเกมนี้เขาจะดึงประสิทธิภาพของตัวละครได้ออกมาได้ดีเท่าที่ควรหรือเปล่า เรามาดูกันครัชเกมเมอร์ครับ เลือกแบนไปเป็นตัวของคอกิและลีซินครับ ส่วนโซออฟซอยเลือกแบนโอเรียนโซและอาคาลีครับ ตัดลามิล่าทิ้งไปเลยนะครับ
อืม กำลังมาครับผม top pick ครับ สูสีกับไคสะนะครับผมคาเมล
ครับผมนะแล้วก็เป็นตัวที่ทางวานิลายูกิชอบเล่นครับผมวานิลายูกิเนี่ยจะชอบเล่นมากๆนะเป็นตัวของคามิลหรือว่าจะเป็นตัวของฟิโอรานะครับผมก็คือเป็นตัวที่สามารถ
อืม
split push ได้มีความสามารถในการเอาตัวรอดสูง แล้วก็มีความสามารถในการเข้า engage ได้สูงนั่นแหละ
อืม
นะครับเพราะว่าวานิลายูกิเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง player ที่เข้าแล้วเข้าสุดจริงๆนะครับคือเขาจ่ายทุกอย่างในการที่แบบจะกระโดดฆ่าตัวหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้สนใจว่าเขาต้องตายเองหรือว่าอะไรแต่เขาอยากที่จะลองเสี่ยงดูสักครั้งอะไรประมาณนี้
ครับ ครับผม
ครับโซอัพซอยครับเลือกหยิบมาเป็นซิงค์ครับผมและโอลาครับผมตัวที่มีความสามารถในการ engage ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแล้วก็ซิงค์เนี่ยเบรกได้ค่อนข้างดีครับสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะถึกด้วยนะครับโซอัพซอยไม่น่าจะมีปัญหาที่ frontline ครับส่วนของครัชเกมเมอร์นะครับผมมาเป็นวายและยาสุโอะครับผมแก๊งเพื่อนโอครับวายเนี่ยเล่นกับยาสุโอะได้ง่ายนะครับผมยาสุโอะก็เล่นกับวายได้ง่ายเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับมีจังหวะที่จะ knock up ให้ตัวยาสุโอะ Last Wave เข้าไปฆ่าได้1ตัวไม่ใช่เรื่องยากนะครับโซอัพซอยตอนนี้เล็งไปที่โอเรนาแล้วก็เวนครับ
อืม มิสฟอร์จูน
ไม่ครับเปลี่ยนแล้ว
เวนไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ครับมันเป็นตัวที่ระยะยิงต้องบอกว่าระยะยิงมันใกล้นะครับผมแล้วก็เรื่องของการ
ทำ อ่า
mobility เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่า Silver Bolt ของเขาเนี่ยจะแรงก็จริงนะครับผมแต่ว่าในเรื่องของการเอาชีวิตรอดถ้าโดนเอา engage เข้ามาอย่างวายอย่างเงี้ยถ้าโดน
อืม
Assault Battery เข้ามานี่ผมมองว่าปิดการหนีเหมือนกันนะแต่ว่าถามว่าใครหนีเก่งกว่ากันระหว่างเวนกับมิฟอร์จูนเวนนะครับผมที่หนีเก่งกว่ามิฟอร์จูนมี damage ที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านกว่านะครับผมแล้วก็มีตัวที่ช่วย save babysitter ที่ดีอย่างตัวของลูลูครับส่วนของคัตเกมเมอร์มาเป็นจินและลิสตา นี่คือเลนค่าที่แท้จริงนะครับผมแล้วยังสามารถชงให้กับยาสุโอะได้ด้วยครับพี่แบงค์ครับ
อืม ครับผม
น่าสนใจนะสำหรับตัวของ line up champion pool ของคัสเกมเมอร์ในเกมนี้
จินนี่เลือกมาครั้งแรกในการแข่งนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าเคยเล่นมาก่อนแล้ว
อาจจะใช่ครับผมไม่ชัวร์นะครับผม
น่า น่าจะแรกๆเลยมั้งครับผม
ครับแต่เรื่องด้วยความที่ว่าจินเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการยิงนะครับคือเขาสามารถยิงได้แค่4นัดเท่านั้นนะครับผมแต่ถามว่าในเรื่องของช่วงต้นเกมเนี่ยเขาสามารถที่จะกดดันเลนได้หนักไหมผมมองว่าได้
อ่า อืม อืม
นะครับแล้วก็มันสามารถที่จะสู้กับมิดฟอร์จูนในเลนได้ด้วยนะครับผมก็คือจังหวะฉาบได้ฉาบเผลอกัน
อ่า
นะครับ ถ้ามีDancing Grenade เข้าไปโดนตัวก็อาจจะเจ็บนะครับผมโดนยิงนัดที่4ไปก็เจ็บเหมือนกันนะครับทางฝั่งของโซอฟซอยก็เลยหยิบลูลูมาเพื่อที่จะหยุดพลังในการบูลลี่เลนของแซฟเคลไป
ครับผม ครับผม
Minions have spawned.
มากันสี่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในทางด้าน ไล่โซนครับผม take vision กันนะครับตอนนี้อุ้ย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  รู้หรือเปล่า
มาจังหวะนี้บอกเลยว่า มาจริงมาจัง
โอ้ยคาดกันนิดเดียวครับผม F2Y ครับ
ปิงบอกเพื่อนเลยว่าผมไป invade เดี๋ยวนี้
อืม
นะฮะ
อ่า ด่วนเลยครับผมเพราะว่าโดน invade ป่าก่อนเนาะ
ต้องบอกว่าโชคดีนะโชคดีจริงๆนะครับผมที่ตัวของ
นะครับ ครับ
F2Y เนี่ย
ครับ
อยู่ในจังหวะนั้นนะครับ โอ้ เลยเห็นเลยมีข้อมูลครับผมไม่งั้นนี่ตัวของโอลาฟอาจจะลำบากได้นะครับหลังจากที่โดน
ใช่ครับ
invade red ไป คือรู้แล้วนะคือเนี่ยตอนนี้แบบไม่ได้มาแค่1อ่ะแต่มาถึง4ครับผม
ใช่ครับ
ล้อมวานิลายูกิเข้ามาแล้วในตอนนี้
เอาแล้วยังไงต่อครับผมเรนเมอรินครับโดนเข้าแล้วหรือเปล่าครับผมตีจิกักต้องจ่ายแฟลชเลยฮะทางด้านของฝั่งโอราผม
เอ้า ครับ
แต่น่าจะได้เรสอยู่นะฮะเมื่อกี้
ถือว่า ครับได้ไปครับสมัยได้ไปแต่
ได้ไหมครับผม ไม่ถ้าแบบ F2Y ไม่มีข้อมูลนี่น่าจะยากครับผมว่า
ใช่ครับ โอ้แต่ว่าเป็นจังหวะแบบเมื่อกี้นี่คือแห่มาเจตนาชัดเจนนะว่าจะเข้ามาที่เลสนะครับผมทำให้ทางฝั่งของโซออฟซอยต้องใช้จ่ายจำนวนคนมาเหมือนกันครับ
ครับ
supporter ครับอยู่ทางด้านล่างฮะ swap กลับไปแล้วนะก็เป็นวริยายุกิครับผมจะขึ้นไปเจอซิงค์นะครับแล้วก็ supporter ครับแซฟเคลจะลงมาเจอกับเช็ค DM แล้วก็ O7T ครับ
มิสฟอร์จูนครับผมแพ็กอยู่นะฮะ แล้วนี่ ก็โอเจชีครับนั่นมารินครับ ในจุดนี้ไปก่อนนะครับเราก็น่าจะ พยายามจะเล่นในพื้นที่นี้รัวๆนะครับอริสตานี่ก็แบบพยายามจะเช็คแล้วฮะ rotate lane กันแบบสนุกสนานครับตอนนี้ฮะ
ครับ
นามิราดุก
เนี่ยก็คือเขาจะพยายามเล่นด้วยกันได้อยู่ตลอดแหละนะครับเพราะว่ามีความสามารถในการ pick off อยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะฮะสำหรับ วายแล้วก็ยาสุโอะนะครับผม
ครับผม
แซฟเคลทางด้านล่างครับดันอย่างเดียวครับผมตัวละครเกิดมาเพื่อดันนะฮะ
<laughs>
Dancing Grenade ครับ เนี่ยครับดูครับ damage ที่แบบ trade เอา trade ออกมาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวเลยที่แบบสามารถอยู่เลนได้สบายๆนะฮะ
ครับ อย่าง
ถึงแม้ว่าในเรื่องของ late game เนี่ยมันต้องใช้ความสามารถในการเล่นสูงนิดนึงนะครับผม position ต้องดีนิดนึงนะครับมันต้องเร็วอ่ะนะฮะคือว่าต้องวิ่งหนีตลอดเวลารอใน
ครับผม
reload กระสุนนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าได้ยิงมันมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะ
ครับ
fight สูงอยู่แล้วครับ
อย่างจินนี่ต้องเล่นแบบประมาณแบบแถว2หรือแบบท้ายสุดเลยครับ
ก็คือไม่ต้องวิ่งเข้าไปยิงตัวหลังเขาอ่ะยิงตัวหน้าเขาให้ตาย
อ๋อ ครับผม
นะครับค่อยๆไหลไปค่อยๆไหลไปนะครับผม
ก็คล้ายๆมิสฟอร์จูนเลยฮะแบบ
ใช่ครับ
กึ่งๆกันเนาะ position ในการ
กึ่งๆกัน
teamfight
ใช่ครับผมแต่ว่า damage ที่เป็น DPS เนี่ยมิดฟอร์จูนจะทำได้ดีกว่าจินแค่นั้นเองนะครับ
อ่า ครับผม
damage burst จินดีกว่ามิดฟอร์จูนแค่นั้นครับ
อ๋อครับ อันนี้ราครับตอนนี้
แล้วก็คือสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งของจินน่ะก็คือเขาสามารถที่จะ
ดึง
join fight ได้โดยที่อยู่ในระยะไกลด้วย Curtain Call
อ่า ครับ
นะครับ ulti ของเขามันค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างดีครับ
อ๋อริสตาครับผมเข้าเมื่อกี้ โผล่เข้าไป headbutt ครับ
Headbutt Pulverize
แต่ก็ยังอยู่ใน turret นะ
นี่ครับนัดสี่
สวนมา
มัน critical 100%นะครับผมนัดที่4ของจินครับ damage ค่อนข้างที่จะจัดจ้านฮะ
ครับ ก็คือ stack ไว้แล้วก็หาจังหวะครับโผเขาเรื่อยๆก็น่าจะแรงอยู่เหมือนกันนะ
แรงครับแรง
ตอนนี้
มีเมอรินครับผมอยู่ทางด้านล่างนะตอนนี้
โอราฟเข้ามาซ้อนนะครับ แต่ก็ยังน่าจะทำอะไรไม่ได้นะครับเมอร์เรนหรือเปล่านะฮะหรือทางฝั่งคลัชเกมเมอร์จะแหลมไม่น่าจะเอาครับผมเข้ามาดูเฉยๆครับ
ไม่น่าจะเอา
เผื่อจะเข้าเพราะว่าระยะเลือดของทางฝั่งทีมโซฟซอยนี่ก็ค่อนข้างที่จะน่าที่จะแบบเข้าไปโพกเหมือนกันนะใช่ครับ
น่าเป็นห่วง
F2Y นี้ครับเลเวล6เท่ากับวานิลาฮะ
สถานการณ์ทางการเงินครับผมพอๆกันนะก็เป็นวานิลาที่ตามอยู่นิดหน่อย
ครับผม
นะครับมีการปิงคอครับผมที่บูนะครับจากตัวของเมอร์ลินครับตอนนี้มังกรกันจะโดนนะ
ฉะนั้นวายนี่จะแกงหรือเปล่าแล้วก็มิสเตอร์ซันครับผมโดนงัดเข้าไปจังหวะนี้ครับทางด้านของมามิสเตอร์ซันไม่รอดครับผมแล้วก็เป็นทำโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดเมื่อกี้แบบมิดแล้วนะ
ตับ ลาสเว็บ รอดครับ เมื่อกี้มีตัวของบาเลียนะครับ
เอาบาเรียนะ
ช่วยชีวิตเอาไว้ได้
เด้งมาครับนิดหนึ่ง
ครับผมนะแล้วก็วิ่งไปเก็บฮันนี่ฟุตนะครับ
ครับ
เอาชีวิตรอดไปได้ครับ
นิดเดียวจริงๆไม่งั้นนี่เดี๋ยวอาจจะ contest มังกรได้ลำบากเนาะในทางด้านโดของ object แรกครับแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าโซฟซอยฮะก็ต้องปล่อยแล้วครับ
ก็คงต้องปล่อยไป คลัสเกมเมอร์นะครับผมเสีย ulti ไปแล้ว2นะครับผมสำหรับตัวของลามิล่าแล้วก็ดุกนะครับเลยเลือกที่จะปล่อยทิ้งไปนะครับเป็นโอเชียนดากอนครับ
อ๋อ อืม ยากเลยนะตอนนี้เสียแบบ ulti ไป object ก็ไปเลยนะ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะรอแบบ cooldown ulti กลับมานี่ก็ไม่ไหวครับ
ครับ
ถ้าจะเข้าไปสู้แบบโป๊ก damage ธรรมดาสู้ซึ่งหน้าโดยที่ไม่มี ulti นี่ก็เสียมังกรด้วยอาจจะเสียทางด้านของแชมเปี้ยนไปด้วยนะ
ครับผม
อันนี้ครับยุค เข้ามาดันทางด้าน turret นิดหนึ่งครับ F2Y ก็กลับเลนมาต่อฮะทางด้านของฝั่งซิง
ครับเกมนี้เรียกว่าเป็น Relay Spectre นะครับผมก็เพิ่มความสามารถในการ slow นะครับผมสำหรับตัวของ 2Y น่าจะเอามาช่วยเติมจังหวะให้เพื่อนแหละ
โอ้ ครับ
นะฮะปั่นป่วนในช่วงของ team fight ครับ
และกลางนี้ว่างครับผม F2Y โดนครับซิง
น่าจะตายนะ
และ รอดไปได้ดีครับ หนืดเหลือเกินนะฮะเข้าไปใกล้เนี่ย
ใจไม่กล้าพอนะครับผมแซปเคลครับเลือกที่จะเดินถอยออกมาก่อน
ครับ อุ้ยเมื่อกี้มีซ้อนหลังอยู่ฮะเยอะแยะไปหมดครับ
ครับแต่ว่านี่มาถึง4นะจากทางฝั่งของ
เช็คดิ
CG
ครับดึงไว้อยู่นานนะเมื่อกี้ทั้งนั้นซิง CG ก็เกือบจะมาครบแล้วผมกลายเป็นว่าเลนนี่โดนดึงไปเยอะครับแล้วโผล่มาครับมิสเตอร์ซันคน ดีคนเดิมครับยังไงกันต่ออาร์สเวฟไปแล้วแล้วพังด้านโนของฝั่ง
Last Wave supporter มา
supporter zone นะผมโอ เนี่ยครับ OJT ไปก่อนฮะ OJT ครับ
ว้าว play นี้นี่ค่อนข้างที่จะ secure kill เลยนะคือจ่ายทุกอย่างจริงๆนะครับสำหรับตัวของลามิล่าครับแฟดอิกไน
ครับ
ulti นะครับผม supporter เมื่อกี้ต้องบอกว่าทำได้ดีนะที่เข้าไปขัดขวางจังหวะมาดู
ครับ
play นี้อีกครั้งครับ
นี่ครับ supporter นี่ครับ
ที่เป็น ได้ shockwave แล้วนะครับผมแล้วก็ลามิล่าครับจิตใจแข็งแกร่งนะครับผมโดดเข้าไปฟันแล้วก็แฟลตออกมาครับ
ครับ ลูลูแบบกำลังจะมาช่วยนะเมื่อกี้อาริสตาก็โซนออกไปก่อนครับ น็อกออกไปเข้าทางตัวของริโพรอเอ้ายังไงดีครับทางฝั่งนี้ครับจะถอยได้หรือเปล่าเอ่ยครับทางด้านโอลาฟเรียบร้อยครับผมเจอเนจินครับจัดการไปฮะและนี้ครับผมใส่โคนปาดขึ้นมาครับ
เอาจริงแล้วนะ เฮ้ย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  ตายแล้วนะ ไม่ถูกต้องนะคือ play เมื่อกี้นี้นะครับผมคือพยายามเข้าใจแหละนะครับว่าพยายามที่จะเข้าไป contest หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าความที่ skill เนี่ยมันยังครบนะครับผมคือมันจะเท damage ไปลงที่ตัวเดียวไงแล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเก็บโอลาฟไปก่อน
ครับผม
นะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับผมโอลาฟล้มไปอย่างไวเลยนะครับผมแล้วก็ ปิดโอกาสนะครับผมในการที่จะเข้าการทำต่อไปครับถึงแม้ว่าจะยื้อตัวของลิฟต์ไว้ได้นะครับผมในตอนนี้ฮะ
F2Y กลับมาเข้า turret ครับ
ลากออกมาครับ
แล้วก็มีมาครับ group up กันไว้ท่านโอริพอร์ครับ
ต้องปล่อยไปแหละครับผมนะตอนนี้ ด้วยความที่เขาเซตไว้ก่อนนะครับผมก็ต้องยอมปล่อยไปครับ
เสร็จเป็นหนักมากครับเป็นอีกด้านโอของฝั่ง โซฟซอยครับผมได้ดากอนไปส่วนริพอร์ครับก็เป็นคลัชเกมเมอร์ครับ
ครับแซปเคลเกมนี้บอกเลยว่าจุดเดือดทะลุจุดศูนย์นะครับผมเลือกมาเป็น
ครับ
Infinity Edge ชิ้นแรกนะฮะ อันนี้คือแบบได้แล้วครับ
เอาแล้วฮะจังหวะนี้ทางด้านของเช็คดีเอ็มต้องจ่ายแฟชไปก่อนครับยังไงดีครับแต่ก็ไม่รอดดีผมทางด้านของฝั่งมิสฟอร์จูนเรียบร้อยไปกับเฮลูลูครับ
นี่แหละครับคือทำคิดอะไรไม่ถูกเอา damage แลกไปเลยละกันนะครับผมสำหรับทางทีม Crush Gamer ในเกมนี้ครับผมการหยิบจินเข้ามาครับเป็นผลสำเร็จครับ
อ่าฮะ ครับ การที่จ่ายแฟดไปแล้วเขายังเหลือแฟดอยู่เขายังไงเขาตามย้ำได้ผมแล้วก็เสีย turret ครับผมด้านบนไปครับทางด้านโดของฝั่งทีมโซออฟซอยครับ
ครับผม นะฮะ ลุยกันต่อครับตอนนี้ทางโซฟซอยครับ under กว่าประมาณ 4,000 โกนะครับแล้วก็สถานการณ์ทางการเงินค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่าเป็นตัวของแซฟเคลครับที่ถือเงินเยอะที่สุดในทีมนะ
โอ้ อ่าฮะ ก็คิดว่าเป็นเงินที่ค่อนจำนวนที่ค่อนข้างห่างนะแล้วก็
เอาแล้วปัง
ลิสต้าผมเข้าไปน็อกจังหวะนี้ครับผมเต็มข้อเลยหรือเปล่าฮะเต็มข้อแล้วก็ตัดอีกทีนึง
โอ้โห เคอร์เทนคอครับ 2 3 4 ตั้ม
เอาโห
เรียบร้อยครับผมนัดที่4นะครับ CQQ นะฮะ
ครับผม
ค่อนข้างที่จะใจเย็นครับแซปเคลใน play นี้ครับเล่นออกมาเป็น build critical นะครับก็จะมีความสามารถในการวิ่งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า
ครับผม
passive ของเขานะครับผมเวลาที่เขา critical ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะฮะสำหรับตัวของจินครับ
นี่เตอร์ซันเมื่อกี้พยายามเต็มที่ผมพยายามจะหนีครับโดนดอกที่4ไปฮะ
เต็มเต็มเลยนะ
ครับ
ต้องมีเลือดประมาณสัก 30% ถึงจะรอดไปได้ครับเพราะว่าตอนนี้ item ค่อนข้างเยอะนะแซปเคล
โอ้ ครับ วันนี้ลาครับเข้ามาเคลียร์กรักก่อนนะ
ครับตอนแรกเหมือนว่าจะ under หน่อยๆครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็คืนกลับมาได้แล้วนะครับสำหรับวานิลายูกิครับ
ครับ
รามิล่า
ใส่โคนครับตัดไปทีครับใส่มิสเตอร์ชัน อุ้ยเรียกริพอรัลกลางครับผมอาจจะ
จะได้อีกแล้วครับ
จัดกับ timing ที่นั่นตัวของดากอนออกครับเอ้ย
โอ้โหแล้วแซปเคลจังเจ็บ ไปโดนอะไรมาไม่รู้นะรู้อย่างเดียวคือเจ็บมากครับ
<laughs>
โอ้ไม่ได้ turret นี้ไปด้วยครับผมสำหรับทางฝั่ง
โอ้โห
Crush Gamer
เป็น timing ผิดแปลกไปนิดครับริพอรัลแต่ว่าได้อลิซ่าผมเข้าไปเห็นบ้างครับแล้วยังไงต่อครับผมโถมกลับเข้ามาคืนหรือเปล่าเอ่ยทางด้านโดของรามิล่าผมยังสวยอยู่แล้วตอนนี้เข้าครับผมได้ดูครับดูก็ต้องรีบถอยแล้วทีนี้
เฮดบัตพาวเวอร์ไลท์ ยิง เอาโดนน็อกอัพอย่างนี้
Bullet Time เปิดมาแต่ก็ไม่เต็มเท่าไหร่ฮะ
ครับ แล้วก็ยาสุโอะเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอีกอย่างหนึ่งเวลาที่จะปะทะกับมิสฟอร์จูนครับเขามี Wind Wall นะครับผม damage จากตัว Bullet Time ครับถ้าตั้งมาสวยๆเนี่ย บอกเลยว่าไม่ทะลุสักนัดนะครับ
ครับ
มังกรเกิดครับมังกรตัวนี้ฮะมังกรลม
ก็น่าจะเป็นทางฝั่ง Crush Gamer เข้าก่อนหรือเปล่าเลยฮะหรือจะเป็นโซฟซอยดีครับน่าจะเป็น Crush Gamer นะ โซนมังกรได้ไหมแต่ตอนนี้ครับคามิวครับขึ้นบนไป โอ้โหมาพร้อมๆครับกันเลยครับบารอนฮะ
ได้เดนแมนเพจเรียบร้อยครับผมซัพพอร์เตอร์ อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียนะครับผมของจิน ข้อเสียของเขาก็คือเอา objective ช้านะครับผมเขายิงได้4นัดนะ
ครับ
damage มันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ถึงแม้ว่าจะยิงแรงก็เหอะนะครับเวลาที่จะไป
อืม
contest พวกบาลอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะช้านิดนึงนะครับ ทีนี้ก็ sweep ไปฮะวันนิลา ก็อยู่กันไปครับผมตอนนี้นี่พยายามหาตัวของเรียนไดทรอเมนต์อยู่นะสำหรับตัวของ F2Y ครับ
แล้วกลายเป็นว่าทางด้านของ Crush Gamer เข้าทำมังกรก่อนครับในการไหนเดียวกันโซออฟซอยครับผม บารอนเลยหรือเปล่าฮะอุ้ย
Blue team has slain the dragon.
ได้คราวดากอนไปแล้วนี้วันนี้ลาผมเข้ามาปาดครับไม่โดนเคลียร์นั่นตัวของฝั่งเลนไปก่อนครับมินเนี่ยในเอาซัพพอร์เตอร์ครับผมโดนเซอร์ไพรส์ในแคมป์ป่าครับจังหวะนี้ทางด้านซัพพอร์เตอร์ครับต้องถอยยาวๆผม
Supporter บอดี้หมอบไป เอาแล้วเปิด
ต้องจ่ายแปดหนีไปผมนั่นตัวของเซฟเคลครับ
จิตใจแข็งกล้าสุดๆครับผมเปิดแล้วล็อกวิ่งเข้ามาผมได้ฝ่ายของแซฟเคลไปทางด้านหลังครับผมเปิดเคอร์เทนคอ
ครับ เอาแล้วครับผมเต็มข้อในวันนี้ครับยังไงดีครับตัวของโซฟซอยก็ต้องถอยแล้วครับผมอุ้ย
อู้
เต็มเต็มครับดอกสุดท้ายนี่จุกอยู่นะฮะแต่ก็ยังถือว่ารอดไปได้ครับผม
เจ็บหนักฮะ damage มีนะครับผมแต่ว่าต้องหามุมยิงให้ได้แค่นั้นเองครับแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าลามิล่าครับผมไป
ครับ
split push แทนวานิลาครับแล้วให้วานิลา join fight แต่ว่าทางด้านบนครับผมดันขึ้นไปเหมือนกันนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ วันนี้ว่าครับ ก็ยังดูลำบากอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่ายังไม่รู้ว่า Crush Gamer นี่จะปิดเกมได้เร็วแค่ไหนครับผมในขณะเดียวกันโซซอยพร้อมที่จะกลับมาครับแต่ตอนนี้การเงินก็นำไปอยู่ถึงประมาณ 7,000 เลยนะครับ
ครับผม แซบเคลครับ ดันต่อไปครับทำมาไม่ต้องทำอะไรมากมายครับผมดันแล้ววิ่งดันแล้ววิ่งอย่างเดียวครับ
ครับ ตรงด้าน Miss Fortune นั่นเองครับยังไม่เห็น bullet time แจ่มๆเลยฮะต้องรอดูครับ
มันใช้ยากครับใช้ยากมากๆเลยเพราะว่ามันต้องคอยระวังตัวของ
ใช้ยากจริง
wind wall ด้วยถ้าเขายิง Bullet Time มาแล้วโดนเปิด wind wall เนี่ยมันจะเท่ากับว่าเขาเสียเปล่าไปเลยฮะ
ครับ เหมือนว่าจีนนี้กลายเป็นว่า แบบ ultimate ง่ายกว่าเลยเนาะนะครับ ในจังหวะ team fight
ครับลามิล่าไม่ได้บิวมาเป็น build damage หนักๆด้วยนะครับพี่แบงค์ครับเขาบิวมาเป็น Blade of the Ruined King แล้วก็ตัวของ Magnum Dancer นะครับก็คือเอาความสามารถในการปั่นป่วนความสามารถในการเอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ยครับเอาเราโดน
ดูกับ supporter เข้ามาจังหวะนี้สตาร์ซิตไว้ก่อนครับผมแล้วก็นี่ครับยิงดอกหนึ่งดอกสองดอกสามแล้วก็โอ้โหต้องปล่อยครับผม
Headbutt พอไร เคอร์เทนคอ
cancel ไปก่อนแล้วตอนนี้เข้ามาต้องรอดูมิซอตัวเจ้าผม bullet time ได้ขนาดไหนพยายามจะยิงสู้อยู่แต่ด้านบนนี่ก็พยายามจะล็อกดาวน์ไว้ผมแล้วก็ปาดไปหนึ่งครับผมลูลูหายไปครับแล้วพยายามครับมาริดาวันนี้ลาบอลเจ็บหนักบอกอุ้ยยาสุโอะเข้ามาจังหวะนี้ครับผมยังไงดียาสุโอะก็เรียบร้อยไปครับผมเจอด้านมิฟอร์จูนครับยิงยับเลยครับผมและนี่ครับทางด้านของ
แซปเคลยังรอด วานิลาเล่นคนเดียว F2Y
F2Y ไม่รอดครับผมเจอดูป่าไปผมดูครับแฟดย้ำมือต่อผมจะเข้าไปลึกหน่อยหรือเปล่าครับผม GA ขึ้นมาต่ออีกทีครับผมพยายามจะดึงครับผมจังหวะนี้เคลียร์หน้า
ไม่โดน
turret ไปก่อนผมแล้วก็ถอยกลับมาด้านจีน
ทำได้ดีครับสำหรับทางฝั่งของ CG ครับเมื่อกี้ที่บอกเลยว่าวินิลาเล่นคนเดียวจริงๆนะครับผมกับการกระโดดเข้าไปจับตัวของ O7T นะครับแล้วก็ทำให้ทางฝั่งของ
ครับ
F2Y เนี่ยเล่นยากมากเลย เดินเข้ามาไม่ได้นะครับพร้อมกับตัวของดูคาพร้อมที่จะเดินไปต่อยหน้าคุณพร้อมตลอดเวลา
ใช่ครับ
นะฮะ เล่นกันได้ดีนะสำหรับทางฝั่งของวานิลายูกิแล้วก็ดุกใน play นี้ครับผมส่วนลามิล่าครับหาจังหวะฉับฉวยเข้าไป last breath ได้โอเค
ครับ
แซปเคลครับผมเอา opposition ไปหน่อยนะครับผมแต่ว่าก็เอาชีวิตรอดกลับมาได้ครับอ่ะเรามาดู
นี่ครับจังหวะ replay ครับผม
play นี้อีกครั้งครับผมนี่ฮะ
ดูวานิลาไว้เลยฮะ
ใช่แล้วครับผมวานิลาอยู่คนเดียวครับ เข้าไปพยายามที่จะจับมิสเตอร์ซันครับผมฆ่า O7T ไปส่วนทางด้านล่างครับผมแซปเคลครับที่ยืนอยู่เอา opposition ครับกลับกลายเป็นว่าทาง SOS ต้องเข้าไปสนใจวานิลาก่อนเนี่ยแซปเคลเลยมีชีวิตรอดออกมาครับแล้วกลายเป็นดุกที่เข้าไปปิดจังหวะทั้งหมดเลยครับผมใน play นี้ครับ
ปิดทางด้านเมอรินไม่ได้ครับผมทางฝั่งตัวของเยโซครับเจอมิสโฟจูนครับผมนะฮะสแปมอยู่วงนอกครับผมนะฮะเปาโล up damage กลับคืนมาครับผมกับกลายเป็นนี่ฮะ
เจอนั่นนะ
ต่างคนต่างเจ็บครับบารอนยังไงดีฮะ
อ้าวไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้ครับตอนนี้ครับบารอนนาชอ
ไม่มีใครอยู่ในโซนบารอนนะผม
มังกรไฟก็กำลังจะเกิดบารอนก็กำลังจะตายอะไรมันจะเป็นใจขนาดนี้ครัชเกมเมอร์ครับเรียบร้อยบารอนนาชอตัวแรกของเกมนี้ครับผมตกเป็นของครัชเกมเมอร์ครับ
อ้าว โอ้โห ไม่ได้ครับ ล่างตัวของฝั่ง ทีม โซฟซอยผม F2Y ครับ โผล่หนึ่งมาฮะตัวของซิงส์ แล้วตอนนี้ group up กันมาถึง4ตัวครับด้านล่างครับผมนั่น Crush Gamer ครับ เดินหาอยู่ครับผม supporter ครับเข้ามาวอร์ดฮะลึกใน jungle ครับของทางด้านโซฟซอย นี้ ต้องถอยกลับก่อนครับ
ครับ
supporter โอ้โห
อุ้ยเอาดินี่
F2Y โดนครับดูกระแทกไปที่ผมแล้วก็นี่ครับตามครับใส่หนักย้ำต่อฮะเก็บมาง่ายๆครับผมทางด้าน
วันพัน เรียบร้อยครับ
Y และนี้ตามต่อขึ้นมารามิล่าครับยังอยู่ครับ
ปั่นป่วนไปครับผมตอนนี้บอกว่า key item ของทีม Crush Gamer ครบแล้วนะครับผมอย่าได้ถลำลึกเข้ามาอาจจะตายฟรีได้เลยครับผม
ครับ รามิล่า
Supporter ครับไหลอยู่กับแซปเคลแซปเคลมีตัวของ Mortal Reminder นะครับผมตอนนี้ก็จะเข้ามายากนิดนึงแหละนะสำหรับตัวฝั่งของ
ใช่ครับ ครับและบทนี้ครับ shutdown ได้มิสเตอร์ซันได้หรือเปล่าพยายามจะเล่นกับทามิหรือวันนี้ลาผมจัดการ
โอ้โห นี่ไงเรา
solo kill ไปครับ
เรียบร้อยเลยครับผมตอนนี้ครับวนิลาเล่นได้ดีจริงๆครับผมในเกมนี้ครับโดดเด่นนะแซปเคลยิงกลางครับผมเลนล่างลามิล่ากับดุกครับตอนนี้ต้องแยกล่างแล้วสำหรับทางทีม
ด้าน
SOS ครับ
โดน split push กันหนักครับผมบนกับล่างก็ตอนนี้ครับ turret ด้านบนนี่เกือบแตกครับผมเหลือแค่เพจเดียวครับในขณะเดียวกันด้านล่างครับของทางด้านเอโซเอสไปเอ้าแล้วเมอรินเกือบครับผมแล้วไงต่อเข้ามาโถมยับต่อผมแล้วก็แฟดออกไปแล้วก็อีกได้ไฟมันร้อนไฟมันแรงครับผมเรียบร้อยไปฮะแล้วมิลาสตาร์ซินครับผมดึงไว้ก่อนครับผมแล้วก็อัดเข้าไปครับผมใส่เต็มในนี้ครับจะแลกชีวิตแต่ก็ไม่ได้ผมติดกรอบครับผมโอเจทีครับบัฟขึ้นไม่ได้ครับผมท่านลูลูฮะ
ไม่ตาย ยังไม่ตาย โอ้จุดไฟ ร้อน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  เรียบร้อยครับ เฮ้ยยังไม่จบลาดเบบ โอ้โหเมื่อกี้
แล้วก็เป็นสเปซเอาทางด้านตัวของฝั่งดากอนด้วยหรือเปล่าครับเมื่อกี้
ใช่ครับผมไปโซโล่มังกรมานะครับผมสำหรับตัวของดุ๊กครับ
โอ้ โอ้โห
แล้วก็วานิลาครับยื้อเวลาให้ทีมได้เยอะครับผมเกมนี้ครับ ตัวแล้วก็ลามิล่าด้วยนะเมื่อกี้นี้นิดเดียวจริงๆนะครับน่าเสียดายครับ
สเกลครับผมมาในเทนมิดครับเหลือเทเลตบนอย่างเดียวครับทางด้านของโซฟซอยครับ นี่ก็พยายามสแกนดูครับผม
ครับผม
วอร์ดนะ พยายามจะ push lane ออกไปก่อนอีกทีครับผม
ตอนนี้นี่เหลือแค่ตัวเทรดเดียวแล้วข้างล่างเอาอีกแล้วครับวนิลาเฮก
อ้าว F2Y จะโดนหรือเปล่าครับล็อกดาวน์มาครับ F2Y ปาดข้างไปนิดนึงครับผมแต่ก็ยังเก็บได้อยู่ดีครับและนี่วลีไลครับผมพยายามจะกลับถอยออกไปได้ฮะ
สบายสบายครับอุ้ย
เอาแล้ว ulti มาแล้วผมตัวนี้มิสเตอร์ซันสตาร์ซีดหลบไปก่อนหลบได้หรือเปล่าครับผมทางด้าน
ตั้ม
supporter ครับโดนไปหนักเหมือนกันยังไงดี supporter รับทุกอย่างแล้วรับทุกอย่างแล้วรอ
โอ้
strike back กลับหรือเปล่าไอ้ระบบเซฟเคลครับเซฟเคลต้องยิงเราต่อจากวันนี้ครับทางด้านของไฟมิสโดนกลับไปแล้ว
เซฟเคียวต้องยิงครับ จิตใจต้องเก่งหน่อย แฟดไปยิง
นะครับอัดเข้ามาโอเจทีครับผมก็เกือบตายผมลูลูแล้วเทนเนอร์เซฟเคลก็เจ็บหนักต้องสตาร์ซีดไปก่อนครับด้านนี้ครับยังไงดีรามิล่าแต่เป็นดุกเข้าไปผมดุกครับผมเข้าไปโฉบมาจากด้านโนโอราฟครับผมเรียบร้อยไปครับนี้เข้าทางเน็กซัสครับผมมีเนียนครับดันมาจากด้านล่างด้านบนก็มาย้ำต่อโอเจทีต้านไม่ไหวแล้วผมต้องถอยเข้าไปเติมเลือดก่อนแล้วก็เป็นชัยชนะของ
เอา โอ้โห
Clutch Gamer ชนะไปในเกมแรกครับ
เรียบร้อยเลยครับผมโหเกมนี้นี่บอกเลยว่า Clutch Gamer เล่นค่อนข้างที่จะดุร้ายมากนะจากกับการที่จังหวะ pick off ครับผมเล่น damage จัดๆหนักๆครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับเอา
ครับ
damage เข้าแลกกันเลยละกันนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับผมในช่วงของ Early Game จนถึงช่วง Mid Game เลยนะครับต้องชื่นชมนะครับผมสำหรับการเล่น team play แล้วก็วานิดายุกิในเกมนี้ครับผมสามารถเล่นในสิ่งที่ตัวเองอยากเล่นได้นะก็คือการเข้าไป split push นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะ solo queue ตัวของซิงค์ไปได้ด้วยนะครับอันนี้นี่ต้องบอกเลยว่าเป็นโจทย์ที่ใหญ่หลวงเลยแหละนะครับส่วนของ MVP ในเกมนี้ครับผม
ไม่
ยังไม่ใช่ครับ
ข้ามไปก่อนครับผม
พับไปก่อนนะครับผมอ่ะเรามาดูสกอร์กันนิดหน่อย
นะฮะ เป็นเกมเป็นดูครับผมพูดง่ายๆครับตอนนี้มาดูตัว
ครับ
scoreboard กันสักหน่อยครับ
ครับผม
ก็ นั่นแหละครับทางด้าน Clutch Gamer เหมือนช่วงท้ายเกมเนี่ยเล่นกับในเรื่องของความต่างของ item นะครับเขาเอาตัวเข้าไปแลกประมาณ 1 ตัวนะฮะเพื่อที่อาจจะ Stasis หรือว่ารับ skill แบบเต็มที่อย่างนั้นอาริสตาผมเข้าไปรับนะฮะหรือจะเป็นตัวอื่นที่จ่าย
อืม
Stasis ได้เนาะแล้วทำให้ ฝั่งนั้นโซฟซอยนี่จ่าย skill ไปฮะเต็มที่แล้วแล้วเขาก็รอ strike back กับผม 1-2 ตัวไปครับซึ่งเป็นอย่างนั้นซ้ำๆย้ำๆทำให้ปิดเกมได้ง่ายครับผมสำหรับ Clutch Gamer ครับในเกมนี้ครับ
ครับผมนะฮะ โอเคนะครับผมมาดูกราฟสักหน่อยนะครับผมในช่วงต้นๆนะคือแบบมันก็ยังเหวี่ยงๆกันอยู่นะในช่วง5
อุ้ยสูสีกันมากฮะ ครับ
นาที 6 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าหลังจากที่เป็นมังกรตัวแรกไปเนี่ยนะครับมันเริ่มดีขึ้นมาดีขึ้นมาดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับทางฝั่งของ
ครับ
Clutch Gamer ครับแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องของการ rotate เนี่ยทำได้โอเคนะครับผมในเกมนี้
ได้บารอนฟรีด้วยนะ
ใช่ครับ
บารอนแบบฟรีจะจัดเลยครับ เรียกได้ว่า แต่ริฟฮอร์นี่ผมว่าจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่บารอนฟรีนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ power spike นะสำหรับทางฝั่ง
ครับผม
Clutch Gamer นะครับผม
ใช่ครับนะถึงแม้ว่าโซออฟซอยจะมีตัวที่เคลียร์ wave ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมก็คือตัวของโอเรนาแต่ว่าก็ไม่ไหวจริงๆครับ MVP ในเกมนี้ครับดูครับผม ฆ่าไป 5 ตาย 0 assist 5 ครับนะฮะเกมนี้
เรียกได้ว่าล็อกดาวน์นะครับผมเล่นกับยาสุโอะได้เป็นอย่างดีครับสำหรับทางด้านวายครับ
ใช่ครับนะชื่นชมครับเกมนี้ครับวิ่งด้วยกันตลอดเลยนะ จะเห็นว่าลามิล่าเนี่ยไม่ค่อยอยู่ในเลนนะครับผมในช่วง 10 นาทีแรกเนี่ยลามิล่าวิ่งไปพร้อมกับดุกเสมอเลย
อืม
นะครับขึ้นบนไปป่าขึ้นบนไปป่าลงล่างขึ้นบนนะครับผมคือไม่หยุดเท้าเลยแหละนะครับผมสำหรับ
ครับ
2 ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าจูนกันได้ดีครับผมในวันนี้
อืม
แต่ว่าในเกมหน้าจะเป็นยังไงนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
อ่า
จะกลับมาแก้เกมได้หรือเปล่าหรือว่าทางฝั่งของ Crush Gamer ครับจะยังมีไฟนะครับผมในเกมนี้ที่ได้รับชัยชนะไปนะครับผมแล้วเอาชนะชัยชนะในเกมที่
อืม
2 ไปได้นั่นเองนะครับ
เมื่อวานเนี่ยคือเขาก็ชนะไปในเกมแรกนะทางด้าน Crush Gamer นะครับแต่ว่าโดน Strike Back ไป 2 เกมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูว่า ในเกมหน้าครับผมทางด้านของ Soul of Soy เนี่ยจะสามารถกลับมาได้หรือเปล่าครับผมเพราะวันนี้อย่างที่บอกคือพ่ายไปเนี่ยก็ไม่มีสายล่างรองรับแล้วเพราะนี่คือสายล่างแล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เหมือนกับคู่แรกที่ผ่านมาอย่างทางด้านตัวของฝั่ง อินเวดเนาะนะครับผมนะสู้กันเต็มที่เอ้ยไม่ใช่อินเวดขออภัย
อินเวดรออยู่นู่นครับ
อินเวดรออยู่นู่นครับผมนะฮะเป็น
ใช่ใช่ใช่ นะครับ
ทีมที่ผ่านเข้าไปกับเจอกับ KOG เนาะก็จากการสู้กันเต็มที่นะครับผมนะ
ใช่ครับ ต้องสู้กันเต็มที่แหละนะครับเพราะว่าเรายังแข่งกันในระบบ Best of Three อยู่นะครับผม
ครับ
ใครที่ได้ 2 เกมที่ดีที่สุดก่อนนั่นก็จะได้รับชัยชนะไปแล้วก็เข้ารอบต่อไป
ผมว่า วันนี้แบบอาจจะมีกลิ่นแบบ2-1แบบเยอะมากเลยเพราะว่า
ใช่ผมมองว่าสายล่างเนี่ยสายล่างนี่เราจะมีแบบเกมที่ 3 รัวๆเลยแหละนะครับพี่แบงค์ครับนั่นก็ต้อง
เมื่อวานเนี่ยเหมือนแบบยังไม่เคยเจอกันด้วยยังไม่มีแผนอะไรที่เข้ากับ meta ด้วย
ใช่ครับ
อืม
นะนั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตกันต่อไปครับพี่แบงค์ครับ
อ่ะ ได้ครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับผมมาต่อกันในเกมที่ 2 ครับในศึก LL YFC Icon Series Thailand Preseason นะครับผม
สักครู่เดียวครับ